ไฮไลท์วอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยระเบิดฟอร์มสุดโหดถล่มฟิลิปปินส์แบบหายใจไม่ทันเฮส นั่นลั่นฮอลล์พร้อมตีตั๋วเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศล่าเหรียญทองซีเกมส์เป็นครั้งแรกในรอบ เก้า ปีกลายเป็นฉากประวัติศาสตร์ที่แฟนลูกยางไทยรอคอยมานานหลังจากฟอร์มของทีมชายไทยในหลายปีที่ผ่านมาไม่ค่อยเฉียบคมเท่าที่ควรแต่ครั้งนี้พวกเขาตอบแทนความศรัทธาของแฟนๆด้วยผลงานที่จัดว่าเหลือเชื่อจนฟิลิปปินส์ตั้งเกมไม่ติดตั้งแต่วินาทีแรกของการแข่งขันจนจบแต้มสุดท้ายสกอร์ไหลยาวแบบไม่ให้คู่ต่อสู้ตั้งหลักได้เลยแม้แต่วินาทีเดียว วัดจังหวะขึ้นบล็อก top form setting เฉียบแบบมีดโกนและหัวเสาตบทะลุทุกกำแพงกลายเป็นไฮไลท์ใหญ่ที่ทั้งอาเซียนต้องหันมามองอีกครั้งว่าไทยกลับมาแล้วจริงๆกระแสแฟนบอลในสนามแน่นขนาดตั้งแต่ประตูเปิดบรรยากาศคึกคักแบบมองไปทางไหนก็มีแต่ธงชาติไทยโบกสะบัดเสียงเชียร์กระหึ่มฮอลล์จนแทบกลบเสียงผู้บรรยายเหมือนทุกคนรู้ว่า จะได้เห็นเกมระดับไฟลุกที่รอคอยกันมานานเหล่านักตบหนุ่มไทยเดินลงสนามด้วยสีหน้ามั่นใจสภาพจิตใจพร้อมรบเต็มที่ผู้เล่นชุดนี้ถือเป็นการผสมผสานระหว่างประสบการณ์เก่าเกมและดาวรุ่งสายเลือดใหม่ที่กำลังหิวชัยชนะทำให้รูปแบบการเล่นมีทั้งความนิ่งและความหวือหวาพอเสียงนกหวีดเริ่มเกมทุกอย่างก็เป็นไปตามคาดทีมไทยเปิดฉากอย่างดุดันราวกับปลดล็อกพลังที่เก็บไอ ว้ามาทั้งปี เซตแรกไทยโชว์คุณภาพระดับเหนือชั้นทั้งเกมบล็อกและเกมรุกบอลแรกแม่นยำ จนเซตเตอร์สามารถกระจายบอลได้ทั่วทั้งสนามคู่แข่งอย่างฟิลิปปินส์ถึงกับงงเพราะไม่รู้จะปิดทางใครก่อนบางจังหวะแทบจะมองไม่ทันว่าบอลไปอยู่ในมือใครหัวเสาไทยกระโดดฟาดเต็มแรงจนข้ามบล็อกคู่แบบหมดสิทธิ์เซฟสกอร์ไหลต่อเนื่องแบบไม่ต้องลุ้นทำให้เซตแรกจบลงด้วยความเหนือกว่าชนิดที่เรียกว่าคุมเกมทั้งกระดาน เข้ามาเซตสองฟิลิปปินส์พยายามปรับแทคติกหวังหยุดการรุกชุดใหญ่ของไทยแต่แทนที่จะหยุดได้กลับยิ่งโดนหนักขึ้นไปอีกบอลเสิร์ฟทีมไทยวันนี้จัดเต็มทั้งสปีดและทิศทางบางลูกเสิร์ฟพุ่งเหมือนลูกธนูทำให้ตัวรับเสิร์ฟคู่แข่งเสียรูปเกมหมดสิ้นจังหวะสวนกลับของไทยจึงเกิดง่ายและคมกริบเรียกเสียงเฮจากแฟนๆทุกครั้งที่บอลลงพื้นการอ่านเกมของบล็อกก็ดีขึ้นเรื่อยๆแต่และลูกปิดทางได้จนตัวตบฟิลิปปินส์เหมือนจะเริ่มกังวลและออกอาการเล่นเสียเองหลายครั้งเซตนี้ไทยเก็บแต้มทิ้งห่างอีกครั้งจนทำให้โมเมนตัมทั้งหมดเอนไปทางไทยแบบเต็ม ตัว เซตสามเป็นช่วงที่ทุกคนจับตามองเพราะเชื่อว่าฟิลิปปินส์จะทุ่มสุดตัวเพื่อยื้อเกมแต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับตรงข้ามเพราะทีมไทยยกระดับการเล่นอีกขั้นเหมือนเครื่องติดเต็มกำลังเกมรับแน่นจนแทบไม่มีบอลลงพื้นฟรีๆตัวรับอิสระโชว์ฟอร์มระดับโลกเซฟลูกยากๆแบบที่แฟนทั้งสนามต้องลุกขึ้นปรบมือเสียงเชียร์ไทยแลนด์ไทยแลนด์ ดังกึกก้องทำให้พลังของนักกีฬาไทยพุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆจังหวะโต้กลับรวดเร็วเป็นสายฟ้าแลบเซตเตอร์ไทยกระจายบอลได้เนียนตาหัวเสาทั้งซ้ายและขวาปล่อยพลังตบแบบไม่กลัวบล็อกฟิลิปปินส์ถึงกับวิ่งไล่ใหม่ ท่านบางลูกบล็อกโดนทะลุแบบไม่รู้ตัวจนคะแนนขาดไปไกลก่อนปิดเซตอย่างยิ่งใหญ่ ภาพหลังจบเกมคือความปลื้มปิตินักกีฬากอดกันแน่นเหมือนรู้ว่าพวกเขาเพิ่งสร้างหมุดหมายสำคัญแห่งวงการลูกยางชายไทย การกลับเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศซีเกมในรอบ เก้า ปีไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นผลจากความทุ่มเทซ้อมหนักความเชื่อมั่นและพัฒนาการของทีมที่ชัดเจนมาก ฟอร์มที่ระเบิดออกมาในวันนี้ทำให้แฟนๆทั่วประเทศกลับมามีความหวังอีกครั้งว่าวอลเลย์บอลชายไทย พร้อมยืนหนึ่งในอาเซียนอีกครั้งหลังจากโดนเวียดนามและอินโดนีเซียแย่งสปอตไลท์ไปหลายปีชัยชนะเหนือฟิลิปปินส์ในรอบรองแบบขาดลอยครั้งนี้คือข้อความชัดเจนว่าไทยกลับมาไฮ ล่าล่าเจ้าอาเซียนแล้ว สื่อในอาเซียนต่างพากันรายงานว่าไทยคือทีมที่ฟอร์มดีที่สุดของรายการหลายเพจลูกยางในอินโดและเวียดนามถึงกับต้องยอมรับว่าศักยภาพทีมไทยครั้งนี้แตกต่าง จากปีที่ผ่านๆมาอย่างชัดเจนการประสานงานระหว่างบล็อกกับเกมรุกลงตัวสุดๆผู้เล่นทุกตำแหน่งทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างยอดเยี่ยมแม้กระทั่งตัวสำรองที่ถูกส่งลงมาก็ยังรักษามาตรฐานแบบไม่ตกนี่คือสัญญาณของทีมที่กำลังเดินมาถูกทางและพร้อมสู้ไฟนอนอย่างไม่เกรงใจใครทั้งนั้น ด้านโค้ชทีมชาติให้สัมภาษณ์หลังเกมด้วยรอยยิ้มว่าทีมไทยแสดงให้เห็นแล้วว่าพวกเขามีศักยภาพมากพอที่จะยืนบนเวทีใหญ่และนี่ยังไม่ใช่จุดสูงสุดเพราะยังมีรายละเอียดที่ต้องแก้ก่อนนัดชิงเหรียญทองแต่สิ่งหนึ่งที่โค้ชย้ำคือหัวใจนักสู้ของผู้เล่นทุกคนทำให้ทีมวันนี้แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่เคยเห็นคำกล่าวนี้ทำให้แฟนๆยิ่งมั่นใจว่าไทยพร้อมเต็มร้อยสำหรับการไล่ล่าเหรียญทองที่รอคอย ในโลกออนไลน์กระแสพุ่งแรงอย่างมหาศาลแฟนวอลเลย์บอลไทย เข้าไปคอมเมนต์กันอย่างล้นหลามประโยคอย่างไทยกลับมาท็อปฟอร์มแล้วเล่นแบบนี้ใครก็เอาไม่อยู่รอชิงทองอย่างเดียว ปรากฏเต็มทุกเพจทุกโพสต์มีแฟนฟิลิปปินส์บางส่วนยังออกมาชื่นชมความโหดของทีมไทยบางรายยอมรับตรงๆว่าฟอร์มไทยวันนี้เหนือระดับเกินจะสู้ไหวความคึกคักระดับนี้ไม่เห็นมานานและเป็นภาพที่ทำให้ซีเกมครั้งนี้กลายเป็นที่พูดถึงสุดๆจุดเด่นของเกมนี้คือความสมดุลของทีมไทยทั้งเกมรุกเกมรับและเกมบล็อกทุกตำแหน่งทำงานประสานกันแบบไร้รอยต่อไม่ว่าจะเป็นหัวเสาที่กระโดดฟาดลูกแรงทะลุคอร์ตบอลเร็วที่เร็วแบบอ่านแทบไม่ทันบล็อกที่ยืนตำแหน่งดีและปิดทางได้เกือบทุกลูกรวมถึงตัวรับอิสระที่เล่นได้มั่นใจจนฟิลิปปินส์เจาะแทบไม่ได้เหมือนทุกอย่างมันลงล็อกแบบพอดีจนทำให้รูปเกมลื่นไหลไร้สะดุดเมื่อทีมเล่นได้เช่นนี้จึงไม่แปลกที่ฟิลิปปินส์จะหาทางแก้ไม่เจอเพราะไทยเหนือกว่าทุกมิติจริงๆสิ่งที่แฟนๆคาดหวังต่อจากนี้คือการล่าเหรียญทองนัดชี้ชะตาที่จะเป็นบททดสอบใหญ่ที่สุดทีมไทยต้องเผชิญหน้ากับคู่แข่งระดับท็อปที่ฟอร์มดีไม่แพ้กันแต่ด้วยฟอร์มร้อนแรงขีดสุดในวันนี้เชื่อว่าไทยมีโอกาสสูงมากที่จะสร้างประวัติศาสตร์อีกครั้งการเข้าชิงทองในรอบ เก้า ปีคือความสำเร็จที่น่าภูมิใจอยู่แล้วแต่ถ้าได้เหรียญทองกลับบ้านจริงๆจะยิ่งยืนยันว่าการพัฒนาของทีมชาติไทยกำลังกลับมาอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องและพร้อมก้าวขึ้นไปสู่อนาคตที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ตอนนี้คนไทยทั้งประเทศต่างจับจ้องไปยังนัดชิง ด้วยความหวังและความตื่นเต้นแฟนลูกยางต่างส่งกำลังใจอย่างล้นหลามบางคนตั้งใจจะเดินทางมาเชียร์ในสนามบางคนเตรียมจอรอถ่ายทอดสดแบบตาไม่กระพริบเพราะนี่คือโอกาสทองของทีมไทยที่จะยืนยันศักดิ์ศรีลูกยางชายไทยบนเวทีอาเซียนอีกครั้งทุกคะแนนในนัดชิงจะถูกเฝ้าดูด้วยหัวใจที่เต้นแรงและทุกจังหวะตบทุกจังหวะบล็อกจะเป็นเสียงสะท้อนของความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศ ชัยชนะเหนือฟิลิปปินส์วันนี้จึงไม่ใช่แค่เกมธรรมดา